เที่ยวกรุงเทพกันนะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นเครือข่ายมัคคุเทศก์เยาวชนของเรานะครับ ก็ เราเป็นคนเมืองกรุงนะครับ ผมก็อยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กเลยเกิดที่นี่นะครับ แล้วก็ มีโอกาสจับดิน ตอนเด็กๆ คุณพ่อมีทำกระบะให้ และตั้งแต่นั้นมาไม่ได้จับเลย ก็เอาแต่เรียนหนังสือนะครับ แล้วก็ เปิดตำรา ดู ทีวีจนมาปัจจุบันดู YouTube แล้วก็เขี่ยมือถือเล่นกัน เรามีความฝันว่าแก่ตัวไป ก็อยากจะไปมีรีสอร์ทอยู่ต่างจังหวัดทำสวนทำไร่ แต่เราไม่เคยจับเลย ก็อ่านแต่ตำราเท่านั้น ในวันหนึ่งก็ได้ไปทำสวนผักที่โรงเรียนวัดใหม่อมตรสนะครับ ก็เกิดช่วงวิกฤตพอดี หลังจาก โควิดมาก็ทำอะไรให้เราเปลี่ยนแปลงไปหมด แต่ ในเวลานั้นกลับมีสวนผักคนเมืองครับ มูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทย เข้ามาบอกว่า คุณเป็นชุมชนที่เปราะบางมากเลยนะ วันนี้ คุณมีเงินไปซื้อของที่ตลาดที่ห้างสรรพสินค้า แต่คุณซื้อของไม่ได้ เพราะว่าเขากักตุนของกันไปหมดแล้ว เหตุนี้ครับเราถึงได้มาทำสวนผักดาดฟ้า เพื่อให้เกิดความมั่นคง ทางอาหารนะครับ ให้กับชุมชน ตรงนี้เป็นลักษณะการทำเพื่อชุมชนนะครับ ชุมชนสามารถเข้ามาร่วมปลูกครับ ในแปลงผักที่เราสร้างขึ้นมาได้นะครับ โดยเราทำแปลงผักบนพื้นที่ดาดฟ้า 120 ตารางเมตรครับ ก็จะมีกระบะปลูกผักประมาณ 30 แปลงครับ ซึ่งถ้าท่าน ชอบปลูกผักหรืออะไรก็สามารถ เข้ามาร่วมปลูก เราก็ ยกให้เขาแปลงหนึ่งเลย แล้วก็จะช่วยดูแลกลางวันก็ไปทำงานครับ ตอนเย็นหลังเลิกงานก็มาค่อยๆกลับมาดู ส่วนตอนกลางวันเราก็ช่วยดูให้ นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของสวนผักดาดฟ้าในเมือง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในพระนคร ครับผม ซึ่ง การทำสวนผักดาดฟ้าจะว่ายากก็ยาก แต่ว่าจะว่าง่ายก็ง่ายนะฮะ เพราะว่ายากก็คือมันไม่มีดินเลย มีแต่พื้นปูน แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ก็คิดมานานหลายครั้งว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง จน ถ้าจะลงทุนเลย ก็โควิดเนาะ ทุกคนก็เจอผมก็เจอครับ ห้องหายไปครึ่งหนึ่งก็ไม่มีเงินจะลงทุน ก็เลยเลือกที่จะเอาวัสดุที่เหลือใช้ที่บ้านที่ในอพาร์ตเมนต์ อาทิเช่นเตียงเก่านะฮะ แล้วก็ชั้นวางของชั้นเหล็กต่างๆ ก็มาดัดแปลง upcycle เอา มาทำแปลงผักข้างบนได้ประมาณ 30 แปลงเลย แล้วก็ได้ยางรถยนต์จากร้านค้าแถวนี้ช่วยกันส่งมาอีกนะครับ ประมาณ 50 เส้น ครับ แค่นี้เราก็ได้ วัสดุที่จะทำกระบะดินปลูกแล้ว แล้วเราก็ได้ ดิน ใบไม้ผสมมูลสัตว์นะครับ จาก มูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทย แล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์มาส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ เขาสอนทำปุ๋ยหมัก นะครับ แล้วก็มีการทำปุ๋ยหมักใส่กล่อง โดยนำเศษอาหาร จาก ผู้พักข้างบนเนี่ยฮะ เรานำเศษอาหารปกติเขาก็จะใส่ถุงพลาสติก แล้วก็เอามาทิ้ง ที่ถังขยะ แล้วก็จะมีกลิ่นรบกวน มีแมลงวัน ตอนนี้เราก็นำเศษอาหารนั้นมาหมักกับ ใบไม้ ที่จะร่วงหล่นอยู่ข้างหลัง ของต้นไม้ ต้นมะม่วง ต้นชมพู่อะไรเงี้ย เราก็เอาใบไม้ตรงนั้นมา แล้วก็ นำขี้วัวที่เขามอบให้อีกส่วนหนึ่ง นะครับ นำ3อย่างนี้มาผสมกันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เกิดความแห้งร่วน แล้วก็ ใส่น้ำตาลเข้าไปเร่งปฏิกิริยานิดหน่อย แล้วเราก็ใส่ถังหมักเอาไว้ครับ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มีปุ๋ยหมักเป็นดินธรรมชาติมาใช้ด้านบนนะครับ